ครับสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับทีมงานโซล่าเซลล์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามา ดูนะครับวิธีการหย่อนปั๊มนะครับ วิธีการติดตั้งปั๊มนะครับ ตัวนี้ที่เราเอามานะครับเป็นตัว อ่า เป็นตัวทดลองทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ ก็คือเป็นชุด ชุดถ้าเป็นชุดประกอบนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ สองหมื่น ประมาณ สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ชุดสี่แผงปั๊มสองแรงประมาณ สองหมื่นสี่พัน กว่านะครับ แล้วก็แผงตัวนี้ก็จะเป็นแผงสามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ เรามาดูนะครับวิธีการติดตั้งนะครับ วิธีการหย่อนปั๊มนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ บางคนบางท่านก็อาจจะ ทำยังไม่เป็นนะครับ ยังไม่เคยทำนะครับ ที่จริงเราเคยทำมาแล้วนะครับทำเคย บางท่านนะครับอาจจะยังไม่เคยทำนะครับ ยังไม่เคยรู้ว่าวิธีการหย่อนลงไปเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคปั๊มกันด้วยนะครับ ว่าสเปคปั๊มคืออะไรยังไงนะครับ อ่ะเรามาดูสเปคปั๊มกันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็คือ ถ้าเราเรียกเป็นวัตต์นะครับ ก็จะดูตรงนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ว่ามีแรงดันไฟอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองโวลต์นะครับ หย่อนลึกนะครับที่เจ็ดสิบสองเมตรตัวนี้เลยนะครับที่สำคัญนะครับไม่ใช่หย่อนลึกนะครับ เป็น ระดับน้ำนะครับ ระดับน้ำถ้าน้ำยุบลงไปที่เจ็ดสิบสองเมตรเมื่อไหร่นะครับ น้ำจะไม่ขึ้นนะครับ ถึงเราจะหย่อนไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับหย่อนไปเจ็ดสิบสองหย่อนไปแปดสิบ เก้าสิบก็แล้วแต่นะครับหย่อนได้นะครับ แต่ว่าถ้าน้ำยุบลงไปที่เจ็ดสิบสองเมตรนะครับ น้ำจะไม่ขึ้นนะครับ น้ำจะไม่ไหลขึ้นมา คือจะส่งสูงไม่ได้นะครับ ส่งสูงได้ก็คือเจ็ดสิบสองเมตรนะครับ เราหย่อนเป็นร้อยก็ยังได้นะครับปั๊มตัวนี้นะแต่ว่าถ้าน้ำยุบลงไปที่เจ็ดสิบสองเมตรนะครับ น้ำจะไม่ขึ้น เราหย่อนไปร้อยเมตรนะครับ ถ้าน้ำอยู่ที่นะครับ ถ้าน้ำอยู่ที่ สิบเมตรนะครับ น้ำก็จะไหลอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ คือประมาณร้อยห้าสิบไอ้สองร้อย ห้าสิบแปดลิตรต่อนาทีนะครับ ก็ ตีรวมๆแล้วก็ประมาณสิบกว่าคิวนะครับ แต่ถ้าน้ำเยอะก็ไม่จำเป็นต้องหย่อนลึกนะครับ ให้หนักปั๊มนะครับ ตัวนี้เป็นสเปคที่ สิบเจ็ดจุดห้า คิวนะครับหย่อนสามารถหย่อนได้ที่บ่อสี่นิ้วขึ้นไป คือบ่อสี่นิ้วเต็มนะครับ ขนาดบ่อต้องกว้างสี่นิ้วเต็มนะครับ ปั๊มตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดแปด นะครับอ่ะเรามาดูวิธีการหย่อนเลยนะครับ ครับต่อท่อเสร็จนะครับ ต่อท่อเสร็จนะครับ เราก็ค่อยหย่อนหย่อนลงไปนะครับหย่อนลงไปทีละท่อนนะครับ มัดเชือกมัดอะไรให้เรียบร้อยนะครับหย่อนลงไป หัวหน้าหยอ เป็นผู้ พรีเซนเตอร์ <laughs> นะหัวหน้าหยอไก่เหงา นะครับพอหย่อนลงไปเสร็จนะครับเราก็หาอะไรมาค้ำเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ครับถ้าไม่มีเราก็ ใช้ใช้ไม้สอดตรงเชือกก็ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ถ้าเราไม่มี ถ้าเราไม่มีเหล็กไอ้ค้ำตรงนี้นะครับเราก็เอาหาเหล็กก็ได้นะครับ เดี๋ยวให้หัวหน้าทำให้ดูนะครับ เราก็ใช้การ ถักเชือกสองรอบไว้ก่อนครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเดี๋ยวดึงขึ้นมาเดี๋ยวถักเชือกสองรอบแล้วก็ใช้ ใช้เหล็กนะครับเป็นตัว คัดเอาไว้ให้ดูนะครับเชือกสองรอบนะครับเสร็จนะครับเราก็ใช้ใช้เหล็กสอดเข้าไปตรงระหว่างเชือกกับท่อนะครับ แล้วก็วางลงนะครับก็จะอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนปลายเชือกเราก็อาจจะเหยียบเอาไว้อะไรก็ได้นะครับหรือจะจับเอาไว้ก็ได้นะครับ วางเลยครับ เหยียบ นะครับมันก็จะอยู่นะครับมันก็จะอยู่ ก็หาเชือกเส้นดีๆหน่อยนะครับเชือกใยยักษ์อะไรดีๆหน่อยนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็คือ ในกรณีที่เราไม่มีเหล็กค้ำนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าลึกมากๆก็ไม่แนะนำนะครับบ่อนี้เราจะหย่อนไปที่สิบเมตรเองนะครับ เราเจาะไปที่สิบห้าเมตรนะครับบ่อนี้เป็นบ่อ บ่อทรายนะบ่อทราย แล้วก็หมุนลงไปเรื่อยๆนะครับหมุนลงไป จนจนกว่าจะพอนะครับ คือเราเจาะบ่อหนึ่งไปแล้วนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นเราเจาะไปที่ ยี่สิบกว่าสามสิบเมตรนะครับเค็มเลยนะครับเค็มเลยนะครับเราก็เลย เปลี่ยนมา เจาะตรงนี้นะครับที่ความลึกสิบห้าเมตรนะครับก็ถือว่า ได้น้ำดีอยู่นะครับ ท่านที่สนใจนะครับอยากจะให้เราไปเจาะบ่อบาดาลให้อยากจะให้ไปติดตั้งโซล่าเซลล์ให้นะครับก็โทรหาทีมงานของเราได้นะครับ หย่อนลงไปนะครับ เดี๋ยวหา เหล็กมาค้ำไว้เหมือนเดิม หาเหล็กค้ำไว้นะครับ
ท่านนั้นสุดท้ายไปเพียง
อืมอันสุดท้ายก็ได้ครับ แปดเมตรแล้วนะครับตอนนี้แปดเมตรแล้วนะครับ บ่อตื้นๆนะครับบ่อนี้ก็เลยทำคลิปให้ดูนะครับ เนี่ยครับบ่อเก่าของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่อยู่ใต้แผงนี้เลยนะครับเราเจาะไป ปรากฏว่าน้ำเค็มครับเนี่ยมีร่องรอยการเจาะ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ได้น้ำเค็มไปนะครับเราก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับเจาะให้ลูกค้าใหม่เจาะเจาะตรงนั้นที่ ความลึกก็สิบห้าเมตรนะครับก็ถือว่า โอเคเลยนะครับได้น้ำที่เป็นน้ำจืดขึ้นมาใช้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูปริมาณน้ำด้วยกันนะครับ บ่อทรายก็ต้องมีหินมากรอกตรงนี้ด้วยนะครับ นะครับก็ก็พันพันเทปพันสายไฟไปด้วยนะครับพันพันระหว่างสายไฟกับเชือกนะครับแล้วก็ท่อพันให้เป็น แนวเดียวกันนะครับอย่าให้ อย่าให้ตรงนี้หนีแนวไปนะครับให้เป็นแนวเดียวกันนะครับ ก็จะได้ เทปจะได้ไม่หลุดออกนะครับ ก็หาฝาปิดปากบ่อมาปิดเอาไว้นะครับทีนี้ อันนี้อยู่ที่สิบเมตรนะครับเพราะว่าเราเจาะไป สิบห้าเมตรเองนะครับแล้วก็หมดหินไปประมาณเนี่ยครับคิวที่สามก็เหลือแค่นี้เองนะครับเหลือไม่เยอะ ประมาณไม่ถึงครึ่งคิว สายที่เป่าออกมา เดี๋ยวสักพักเรามาดูปริมาณน้ำกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ต่อท่อต่ออะไรก่อนนะครับ ครับก็พอต่อเสร็จนะครับเราก็ เปิดนะครับเปิด ทรายให้ทรายขึ้นมาให้หมดก่อนนะครับ บ่อพวกนี้ก็อาจจะมีทรายปนขึ้นมาก่อนนะครับเวลาเราสูบแรกๆนะครับก็ อาจจะมีทรายติดขึ้นมาบ้างนะครับก็เราก็ใช้สูบไปเรื่อยๆก่อนครับสูบให้ทรายหมดก่อนครับก็คงไม่นานครับใช้เวลาไม่นานนะครับ อันนี้เป็นตัวสิบเจ็ดคิวนะครับเป็นตัวสิบเจ็ดคิวนะครับหย่อนลึกไปที่สิบเมตรนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นการทดสอบให้ดูก่อนนะครับว่า การหย่อนปั๊มเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูชุดแผงนะครับชุดแผงเราก็จะเดินฝังท่อนะครับเนี่ยท่อเราเตรียมท่อมาแล้วนะครับก็จะร้อยท่อขึ้นมานะมาเข้าตรงนี้นะครับ ถ้าเราใช้แผงที่ ใหญ่ๆนะครับอย่างแผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์ หรือแผงสี่ร้อยห้าสิบอะไรพวกนี้ก็จะดีขึ้นนะครับก็จะทำให้ กำลังวัตต์เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เป็นแผงโพลีนะแผงโพลีนะครับก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดู กระแสนะครับ ตอนนี้ได้ที่ หกจุดสี่ แอมป์นะครับก็มาดูรอบนะครับ อ่าอันนี้เป็น กำลังวัตต์นะครับอยู่ที่แปดร้อย สามสิบสองครับ สองพันหกร้อย รอบนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดโวลต์นะครับคือสี่แผงนะครับก็โดนปั๊มโหลดลงไปนะครับถ้าเราใช้สักห้าแผงหกแผงก็จะดีนะครับแผงพวกนี้นะครับ ตู้ control ของเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับการติดตั้งก็เวลาเราไปติดตั้งนะครับก็จะมี นะครับมีตู้เหล็กแล้วก็มีที่ล็อกกันให้สองชั้นด้วยนะครับ การเดินสายนะครับก็ จะอยู่ประมาณนี้นะครับร้อยท่อให้หมดนะครับเก็บสายให้หมดนะครับเดี๋ยวเวลา อ่านั่นเราก็จะร้อยท่อตรงนี้นะครับไปไปหาตรงปั๊มตรงนู้นนะครับให้ด้วยนะครับเอาให้ ไม่มองเห็นสายไฟเลยนะครับมองไม่เห็นสายไฟเลยนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้านะครับดูด้านหน้า ท่านที่อยากจะให้เราไปเจาะบ่อบาดาลให้นะครับอยากจะให้เราไปติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้นะครับก็โทรมา ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ข้างบนเลยนะครับเราก็ไปได้หมดนะครับ งานของเรานะครับรับประกันหนึ่งปีนะครับทุกอย่างนะครับ รับประกันให้หนึ่งปีเลยนะครับราคาเราก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ก็ท่านอยากจะเจาะบ่อบาดาลอย่างเดียวก็ได้อยากจะติดตั้งโซลาร์เซลล์อย่างเดียวก็ได้นะครับอยากจะให้เราไปทั้งเจาะทั้งติดตั้งจบที่เดียวแบบนี้เลยนะครับก็ยิ่งดีนะครับจะได้ไม่ต้องอ่า มีปัญหาเวลาติดตั้งเดี๋ยวหาว่า ปั๊มลงไม่ได้เจาะลึกไปเจาะตื้นไปเจาะได้น้ำน้อยน้ำเยอะนะครับ น้ำน้อยเราก็บอกว่าน้ำน้อยนะครับก็อาจจะใช้ท่อที่เล็กลงนะครับ ถ้าน้ำเยอะก็บอกว่าน้ำเยอะนะครับก็แล้วแต่พื้นที่นะครับพื้นที่บางพื้นที่ก็ อาจจะมีน้ำไม่เยอะนะครับเหมือนตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ ถามว่าเยอะไหมก็เยอะนะครับแต่เป็นน้ำผิวดินครับน้ำผิวดินก็จะ เนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องกลิ่นนะครับแต่ก็จำเป็นต้องใช้นะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่น้ำเค็มนะครับถ้าเจาะลึกลงไป ก็ไม่ได้น้ำเค็มนะครับ ถ้าเจาะไปเจอหินดานแล้วเจาะทะลุหินลงไปนะครับก็จะทำให้น้ำเค็มนะครับเหมือนอย่างบ่อตรงนี้นะครับเราก็ได้ปิดทิ้ง ไปเฉยๆนะครับก็ไม่ได้ใช้นะครับ ก็ชุดชุดแผงของเราก็จะสูงประมาณนี้นะครับแล้วก็ เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับมีตู้เหล็กให้มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับท่านที่สนใจก็ดูดูผลงานของเราได้นะครับ น้ำเริ่มใสขึ้นมาแล้วนะครับเริ่มใสละ จากเมื่อกี้ก็มีขุ่นๆหน่อยนะครับวันนี้ก็ตอนนี้ก็ ใสแล้วนะครับอาจจะไม่มี ทรายติดขึ้นมาแล้วก็ได้นะครับ ก็ต้องเปิดทิ้งไว้สักพักนะครับถ้าเป็นบ่อทรายนะครับก็จะทำให้ทรายหมด น้ำก็น้ำจริงๆตรงนี้นะครับ น้ำเยอะนะครับบ่อนี้นะครับก็ลูกค้าบอกว่าเออไม่ได้ใช้อะไรมากมายนะครับก็ เอาแค่นี้ก็พอนะครับลูกค้าบอกอย่างนี้นะ ก็ถือว่าโอเคครับถือว่าโอเคอยู่ น้ำใสแล้วนะครับไม่มีทรายแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะต้องขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราก็ทางทีมงานเราก็จะเดินเดินท่อไปลง ลงสระให้ลูกค้าด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเก็บสายตรงนี้นะครับ ไปหาแผงนะครับ แล้วก็จะเป็นอันจบงานครับ อ่ะแดดอ่อนพอดีครับแดดแดดแดดเริ่มอ่อนครับ อันนี้เป็นบ่อน้ำตื้นครับแดดแดดอ่อนก็อาจจะยังไหลอยู่นะครับ ก็ไม่แน่นะครับ ถ้าอ่อนมากๆก็ไม่ไหลเลย อันนี้ก็ช่วงบ่ายแล้วนะครับบ่ายสองโมง ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผม ทีมงานก็จะทำการเก็บสายนะครับร้อยท่อให้แล้วก็จะเดินลงสระตรงนี้ให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอันจบงานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับที่ไว้วางใจใช้บริการทีมงานของเราครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถือโอกาสเลยลาเลยแล้วกันครับผม สวัสดีครับ